เสร็จพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ผู้บริหารบริษัทคิงบูรพานะครับ ผู้ก่อตั้งโครงการปัญญาวิลเลจนะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่เลือกทำเลตรงนี้ตั้งโครงการปัญญาวิลเลจเดี๋ยวไปฟังกันครับ
วันนี้นะคะก็เป็นถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของเรานะคะของบริษัท
เอาเลยครับ ครับครับ
คิงบูรพาเรียลเอสเตท จำกัดของเรานะคะปกติจะทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรอยู่แล้วนะคะแต่อยู่โซนจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ชลบุรีนะคะตรงนี้จะบอกว่าเป็นโครงการน้องใหม่จริงๆสำหรับบริษัทคิงบูรพาของเรานะคะเป็นชื่อโครงการน้องใหม่เปิดตัวนะคะปัญญาวิลเลจนะคะของเราจะมีทั้งบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวนะคะคือวันนี้คือเป็นวันดีมากๆเลยนะคะมีแต่สิ่งดีๆวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทกันเลยทีเดียวเนาะ
น่าจะไม่มีเหตุผลอื่นมีอะไรน่าจะดลจิตดลใจให้มาพอเราเข้ามาดูที่ดินที่เราซื้อเนี่ย เรารู้สึกประทับใจในบรรยากาศมากกว่า
อ่าใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงครับก็คือบรรยากาศธรรมชาติล้อมรอบเลย
นะ แล้วก็มีความมั่นใจ ว่ามันขายได้ เนื่องจากว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถึงแม้อาจจะเป็นพื้นที่ต่างอำเภอนะ ไม่ได้เขตอุตสาหกรรมไม่ได้เป็นเขตเศรษฐกิจแต่เข้าใจว่า นะเป็นบ้านที่ติดเขาวิวเขาแล้วก็บรรยากาศดีคนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐข้าราชการก็น่าจะมีโอกาส ได้ซื้อบ้าน นะครับเป็นของตนเองหลายคนก็ ทำงานอยู่ที่นี่ที่ที่ได้ข่าวมาจากนะคนในพื้นที่นะครับเข้าใจว่าข้าราชการส่วนใหญ่ตอนนี้หาบ้านอยู่อย่างสามารถกู้ได้นะครับมีสินเชื่อ สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการเป็นกรณีพิเศษนะครับเราเป้าหมายของเราเนี่ยนะอยู่ที่ ข้าราชการพ่อค้าและก็ประชาชนสามารถกู้ได้นะครับสามารถกู้ได้
พนักงานเซเว่นก็ได้
นะครับพนักงานเซเว่นก็กู้ได้พนักงานโลตัสบิ๊กซีที่มีเงินเดือนเข้ามี
เซเว่นก็ได้
statement ในการเดินบัญชีก็สามารถที่จะกู้ได้จับต้องได้บ้านราคาเพียง
จับต้องได้
หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านเนี่ยถือว่าถูกมากสามห้องนอน สองห้องน้ำ มีโรงจอดรถมีครัวเรียบร้อยทุกอย่างดีไซน์ไว้ไม่ต้องต่อเติมฟรีโอนฟรีจดจำนองทุกอย่าง
ฟรีแอร์ทั้งหลัง
นะติดแอร์ฟรีด้วย
ฟรีแอร์ทั้งหลังห้อง
นะ
presale ของแถมอีกเยอะ
อีกเท่าไหร่มากกว่า
อีกเพียบ
เป็นสิบรายการเลยนะนั้นนะก็เรียนเชิญพี่น้องชาวเพชรบูรณ์หรือหนองไผ่นะครับเปิดโครงการวันแรกก็คือวันนี้เราวางศิลาฤกษ์ก็ถือเป็นวันที่เปิดโครงการแล้วเราก็จะทำการโฆษณาและก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนของ Marketing นะครับผ่านผ่านทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok
ฝากติดตามฝากติดตามเพจนะคะปัญญาวิลเลจบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ
เป็นเพจของปัญญาวิลเลจโดยเฉพาะเลยซึ่งเรา create เพจขึ้นมาเพื่อที่สำหรับ
อ่า
โปรเจกต์นี้โดยเฉพาะ ท่านใดสนใจแล้วก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ตามเบอร์ข้างล่างนะครับแล้วก็สามารถ add ไลน์ได้ที่ ข้างล่างได้เลยสแกน
ได้เลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ คิว อาร์ Code สามารถอัปโหลดลงในตอนที่เรา add เพื่อนนะครับในแอปของ ไลน์ แล้วก็ทักเรามานะครับคิงบูรพาศูนย์รวมซื้อขายบ้านนะครับ
อย่าลืมฝากนะคะฝากเพจปัญญาวิลเลจนะคะบ้านเดี่ยว บ้านแฝดนะคะบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเพชรบูรณ์
บ้านเดียวบ้านแฝด อ่า
บายคิงบูรพานะคะ
บ้านคิงบุรพา นะครับบ้านคิงบุรพา
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะคะ ในโซนนี้นะคะ ก็ทางเราดำเนินเรื่องยื่นกู้ให้ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวฟรีนะคะ
ให้ฟรี
ติดขัดปัญหาอะไรคือสามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ ยังไม่พอเท่านี้นะ คือได้ข่าวว่าคือของเรานะคะ คือจะมี วิศวกรประจำโครงการเนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญวิศวกรประจำโครงการ
ต่อไปไปสัมภาษณ์วิศวกรประจำโครงการกันครับ
เออ